พุ่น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 
ระวังมันอันอันไหนว่างอัน
มันติดอันนั้นเนาะอันนั้นเราเห็นบ่น่ะ
ห้างเพิง ระวังห้างเพิงมันถือกับเหล็กเด้อ
เดี๋ยวของเจ้า
นั่นเป็น
เอาคือขึ้นมาคือคือขึ้นมาบัดนี้
ไอ้บ่เห็นเห็น
ค่าหยัง
ติดโค้ง
นี่ติดโคกนี่
ไป
ติดหัวน็อต
ติดหัวนี่
ไป
มันต้องงัดของเจ้าออกก่อนเลยเด้
ไป
ข้างๆใช่ไหม
ขึ้นตรงๆตัวนั้นโอ้มันขึ้นอันนี้มันขึ้นอันมองหูน็อตมัน
งัดทั้งพี่ออกงัดกลับไปพี่
ต้องติดป่ะ เอาของเจ้าขึ้นก้อนเลยก็ได้ทางเดียว
เอาขึ้นแต่ละทางกันบ่
ครับ
เอาเอาไข่ควงไงงัดออกก่อน
เดี๋ยวกำลังหานี่แหละ
มันได้ได้อยุเอิญนั่นล่ะ มันขึ้นพร้อมกันได้เสียงจังสิขึ้น
บ่ครับเป็นค่าหัวน็อตครับเป็นค่าน็อตในตุ่มมัน
โอ้มันเดินข้างห้องน้ำมัน
เดี๋ยวนะ
ครับ
เออออกมาแล้วเดี๋ยวโอเค
ว่าเขานี่ให้เด้ข้างหลังมันเลย
คือบ่โดดไปเป็นข้างหลัง
เมียนบ่ล่ะ เมียนบ่ล่ะฝากระโปรงอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยใครหาเงินเขา
บอกให้โยนไปโยนไป มีหยังอันนี้บ่ล่ะ
เมียนบ่ล่ะ
โฟมโฟมไม่ได้โฟม
บ่ไอ้นี่แหม
หูลิน
สิบอกว่าให้เขาเชื่อมให้อีกง่ายอีกเด้
หูมันลินฟาดลงหุ่นเด้
เจ้าว่า
เรียกไว้
เดี๋ยวเอานี่เอาไว้ทั้งหลังคามันเดี๋ยวเอาไว้ทั้งหลังคาเจ้าของอะไรออกมาเลยเดี๋ยวเจ้าจะไว้ผมเอาของออกครับ
หัวเก่งนี่เอาไว้หัวเก่งมันนี่ ไว้หัวเก่งมันนี่ เอาล่ะ
โอ้พอดีทำความสะอาดเนาะ
สิ้นข้อหน้ามันหัวเลยพี่น้อง สิ้นข้อหน้าสิ้นข้อหน้า เออจังสีนี่มันเป็นมีพื้นที่แต่วันนี้ ว่าหันลันตั้งแต่คนลงก็ได้แข้งคางวะนั่นแหละ
คนก็พูดได้หน่อยเองดอก
ใบไผ่มันเหียซะอยู่นี่บ่เพิ่งมาแต่น้ำมันพุ่น
มาจะไก่เติบแล้วมาจะ
มันแต่
โอ้
พูน
จักข่อยห่านเดี๋ยวมันไปไปรอมาน่ะ
แล้วมันมาจอดที่นี่ใบไผ่มันขูใช่เนาะ
กินกอไผ่เบิดว่ามัน แปดสามสิบกอติจะออกมาเนี่ย โอ้ยยังว่ามีเด็ก
มันเป็นแต่ถือแผงบ่มีแนวทางทางติ่งแผงมันบ่
เอาถ้ามีขวดมั้งเดี๋ยวปะ
ว่าง
เดี๋ยวยกยกข้างยกติดข้าง
ยับเบียงไปอีกเบียงไปเออ นั่นละ
ตรงนี้ละ
ถือหัวน็อตทั้งไตบ่เสีย
บักหน้าเบอร์สิบสองมันมันคือแบบ
ว่างเลย ว่างน้ำเจ้านี่เสียมันถือ มันบ่ถึงดอก ค่าขอบนี่ ไปลงไปแล้วลงหลุมแล้ว
นี่คืออาชีพหลักเด้นี่คือว่า ไปหาหมันขอไฟเขาดิ
อาชีพหลักคือหากินกอไผ่อย่างเดียวเนาะ
แมนหาหน่อไม้
หาหน่อไม้อย่างเดียว
กินง่ายได้ก่อไผ่
อืม
ก่อละสี่พันสี่พัน
เดี๋ยวตาเราหาหาหน่อไม้แน่หาขุดปูแน่มันถึงตัวเราขุดหนูมันถึงตัวเนี่ยมันสำบายเนาะ
เอามาถึง
อันนี้มันข้อมาได้ข้อยีราฟ ข้อมาตัวตัวน้อยนะข้อมาตัวนี้ ข้อยีราฟ ยังไปยังมาเลยตกรถจะละคอยก็ได้
ไม่ได้คอนเทนต์อีกแล้ว
ขาดแต่คอนเทนต์อยู่หัน
<laughs> ก่อนที่ปีนลงรถก็บอกเลย
เออ
โอ้บ่
คือว่าก็ลองเฮ็ดก็ดีเลยล่ะแต่
ว่ายังก็บ่ว่ายังก็บ่โหดให้มือแมคโครมาจกเอาว่า
สิคืออยู่เลยล่ะขอท่าอยู่ได้ไงวะ
เอา คันตัว
เบอร์ไหน
คันตัวแก่เพิ่นว่าเอาเลย คนเบอร์ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเพิ่นบ่แม่นบ่ มาปัน
ครับ
พุ่นข้างใต้พุ่นเสียอยู่ใบแท็กอยู่พุ่น
ยี่สิบสอง
มีแห้งขันดอกตัวน้อยปานนั้น
โอ้ยมันถดกำลังตรงนี้ พ่อมึงมึงอย่างเงี้ย
ว่า บ่ลั่นเลยติ
ของแท้เนาะเครื่องให้แกได้มาจากญี่ปุ่น
ห้อย คือเอาหน้าแข้งไปห้องซั่น
มันบ่ถือแข็งให้เดี๋ยวนี้
จังบ่ มันจังบ่หลุดครับ
เดี๋ยว
อย่ามันตกลงไปข้างใต้
อืม เดี๋ยวฟงดวงมามันจะบ่ถือแผงให้อันนั้นบ่บ่ถือแผงไหวติ
ครับ แม่น ขอสำคัญคือว่า แล้วแล้ว อย่าลืมมาตะลุมบล็อกไอ้ที่รัดงัดเครื่องให้วินเนี่ยออก
จะตายเป็นมูลปุยบนรถ
ก็แล้วคือเนาะเจ้าของเราเข้าวางสั่นเนาะ
เอาแล้วแต่เจ้าของแมคโครเนาะแมคโครอนุมัติแล้วเฮ็ดไปเลยเฮา
เฮ็ดจังได๋ก็ได้ตัว
เฒ่าแก่อนุมัติเลย
โยหยิบจริง ตั้งแต่ตาตัวเป้าเนี่ยเอ้ยเอ้ยเนาะ
เฒ่าแก่ว่าเอาเลยเฮาตามสบายว่าซั่น มันจะเฮ็ดหยังมันลือวิจัยเนาะ
แต่ถ้าแก้ว่างนี่ก็ว่านั่นตัว
เฒ่าแก่อนุมัติแล้วเนาะ
อนุมัติแล้วเด้
อืมแต่แต่เพิ่นว่าสิเอาแมคโครมาดึงเอาก็ยังเอาอยู่เนาะ
แต่เพิ่นว่าจะเอาแก๊สตัดก็ยังมีอยู่
อืม โอ้ยดับเครื่องรถลูกพี่เขาบ่มาแล้วล่ะ
แล้วบ่ดับดอกแอร์เย็นอยู่แล้วดับเที่ยงแล้วก็ฮ้อนตัว
อืม <laughs> มันหันดับเครื่องยางลงมาทีหนึงอะดิรถหกล้อเขาบ่มาว่าแล้วว่า บ่ติงบ่ลูกพี่
บอกครับ บ่ติงมักง่ายถ้าเพิ่น
อืม
ใหม่ๆอ่ะว่าใส่ใส่พ่อปีอ่ะเขาซื้อปีกว่าปีนี้เขาปีนึงแหละ
เออ แม่น ออกแล้วลูกพี่หมุนง่ายแล้วบ่
อันนี้กับผู้กี้ใหม่อยู่นี่แต่รักกำลังแน่นๆอยู่นี่
เคาะเสริม
<laughs> อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดี <laughs> นั่นดี
ครับมีแต่แนวดีๆ
แก้วมันดีครับ
อืมบ่ดีนี่
แก้วกันแน่นติ๊ก
บ่ดีบ่ดีในแต่คนขับเลยบ่
แม่นบ่ดีแต่คน
ไปขับไปโค้มาแปะ
เกี่ย
เดือดแล้ว
เอา เรื่องสิว่าบ่ขับเป็นเดือนเห็นคือเห็นออกงานคู่มืออยู่
เด้
เอาเอาเอาค่าขั้นนี้ติ
ให้เราขับด้วยครับ
อืม
เราคล่องสามคันเลย
เอาเอาทั้งเงินที่เหลือทั้งอันนี้บ่
ไม่โคตรแล้วเดี๋ยวมาแล้วก็ไปไม่โคตรหน่อยเลยเนี่ย
อืม ห่วย คู่หน่อยซะอีก
คูปตานเด้
คันนี้เราก็บ่อยากขับแล้วบ่มีแอร์เนาะ
เราอยากไปแล้วคู่ไอ้ไปโคตรหน่อยผมสำบายแล้วว่ะ
<laughs>
ไปคุณลองนำท่อปากแตกกันนั่งกล้วยห่างเฮ้ย
เออขุดแล้วเจาะแล้วก็นั่งเจาะนั่ง
เงาโซลาร์ไปขึ้นมาเอาดินไปทีมแล้วก็นั่งเฮ้ย
เอออย่างเต็มที่มื้อหนึงก็สิได้สามเที่ยวเท่านั้นติ
สมันตัว
<laughs>
หา
หมานแล้วสุดหมานแล้ว
หาโมงนี่ว่ามือปกรถ
เออ
เที่ยงก็ว่างมือปกบ่ต้องวางรถรวมรถยังกี่มาถ่า
แล้วแต่รถยังสิมาก็สร้าง <laughs> ได้
เออบ่สนเที่ยงนี่ว่างมือปกลงเลยกินข้าวบ่ายโมง นั่งลงตีไหม
อืม
ห้าโมงก็ว่างปั๊บกลับบ้าน
ได้เวลานะ
นะครับ
นั่นแหละเขาเอิ้นว่าคนตรงต่อเวลา
อืม
ของเจ้าของ
มีคนหน่อยลำบากให้งาน แต่งานได้ว่านี่สำบาย จะสี่โมงครึ่งแล้วลูกน้องซุ่มพลเมืองเขาก็เก็บแล้วสี่โมงนี่เริ่มงงไงงงไงแล้ว
แม่น บ่เพิ่นนั่นบ่แม่นเซาแต่แมคโครเซาฮอดอันซุมมันรถเฮ็ดลูกน้องก็เซา
เออ ซุ่มนั่นแหละผ้าเศร้าซุ่มพลเมืองเขาแล้ว
ซุมผู้รับเหมาแหน่ซุมมันลูกน้องก่อสร้างก็เซาคือกันเออเก็บเก็บของลูกพี่เก็บของสมมุติว่าเก็บของแล้วพอดีห้าโมงนั่นแหล้ว
ลูกน้องเขาครับ
ออกแล้วนะ
ผลตัวนี้เมื่อวานงานก็เกือบสามโมงแล้ว
อืมแต่ว่ายังมื้อเช้าก็ได้ติ
ครับ
ไปฮอดเฮ็ดงานบ่พอสองชั่วโมงอยู่ใกล้เที่ยงแล้วบ่ายโมงแล้วพี่หิวข้าว
กินเขา
เอาไปตำสมหุงเนี่ยก่อนว่า
<laughs> ธรรมดาเด้อมันซั่นก็แล้วง่ายซะตัวงั้นมันซั่นได้
มันต้องกันตัว เฮ็ดงานมันต้องบ่ให้บ่ให้เฒ่าแก่เปรียบได้
อืม
การเฮ็ดงานน่ะ
เอาออกแล้วพอแล้ว เมื่อยกได้แล้วคนกุญแจน้อยก็คันออกดอกบัดนี้ ระวังอัน
ส่วนหลายเฒ่าแก่สิมักเอาเปรียบลูกน้องเห็นบ่ในข่าวนั่นน่ะ
ฟังไปเลยเสียตาเจ้า
ก็เคยเปลี่ยนผม
<laughs> อันนี้
ฉะนั้นแล้วจะให้เฒ่าแก่เปรียบได้
อันนี้อันนี้ก็เฒ่าแก่ได้ดิ
ลูกน้องผมออกงานสองโมงมาฮอดที่สองโมงกว่ากับสามโมงซุมื้อ
เออ
นั่นแหละคือว่า
มันเป็นฮับรับตัวนี้
อืมเรียนเรียนเรียนเปิด
ข้างข้างนั้นก็เป็นเด้
เป็น
ช่วยเด้
หึ
มันนั่นน่ะต้องไปกึ่งไหม
โอ้นี่บ่มันไปบูดแต่เปิดติ
ครับ
มันสิยามเราอัดเข้าไปมันสิบีบเข้า
มันอันนี้บ่เป็นร่องบ่ มันลองสิได้คัดไหม
บ่เป็น
เป็นบ่เป็นไงทำความสะอาดก็บอกทำความสะอาดก็ทำมันเป็นหยังอย่าง
ตามหมดตามหยัง อืม
เขาก็บอกว่ามันเป็นหยัง
อ่านแต่ว่าเจ้าของเป็นเฒ่าแก่แท้
ยัดใจยัดใจ
เออ
ยัดใจให้เราโลดนะบ่เป็นก็บ่เป็นความเราโลดเพียงเดี๋ยวนี้เราบ่อยากล้างก็ช่างเราเพียงอืมมันดี
ดีอยู่ มันมันมันเป็นตัวลิงตัวนี้นะ
มันเป็นโอลิงนั่นล่ะ
อันนี้บ่เป็นหยังดอกมันบ่หัวนี่
รักกันของเรามีเฮียนนำบ่
หาซื้อไว้ไอ้ตัวนี้ บ่มีขายตัวนี้
<laughs> มีใครเลยที
ครับเคยซื้อดาวรุ่นหาคันเก่าอ่ะ
เอานี่
บ่มี บ่มีขายแต่
เอามันเป็นมันเป็นอันนี้มันเป็นคือเป็นเป็นร่องเกี่ยวมันเอาหยังเข้าหยังขัน
ใช้พวก ใช่ครับ
เนี่ย มันก็มีแนวขันคือยังคือยังเกี่ยวคือยังอันนี้เต็มอยู่คือขี้ดินเต็มอยู่นะ
เป็นเกลียวครับ
จะเกี่ยวน็อตตัวผู้นั่นเด้เกี่ยวตัวไว้นะ
เกลียวครับ
มันบ่ได้ขันแสดงว่าบ่ได้ขันแต่ซั่น
ตัวนี้ไว้ทาดูด บ่ครับมันอัดเข้าไว้ซื้อ
บ่แม่นเกี่ยวนอกมันนะเนี่ย
อันนี้บ่ได้คัน
แม่น
อัดอัดเข้าไว้ซื้อครับ
มันบ่มีเพราะว่ามันมีขันกับมันเกี่ยวก็สิเหลี่ยมๆตัวนี้มันบ่มีแนวขัน
คันบ่ตัวนี่ก็ฟัดต้องเล่งต้องเล่งต้องเล่งเท่านั้นเลย
เปื่อยตัวนี้ ยางเปื่อย
จิ้มออกเลยบัดนี้
ครับ ทำความสะอาดครับ แต่ว่าถ้าว่าบ่ได้อันนี้ทำความสะอาดก็ได้ดอกเขาแก้ขึ้นไว้
มันมีแหวนบ่ไอ้เด้ หน้าแหวนห้องมันมีบ่
มันบ่ได้มันบ่ได้สึกดอกมันเบิดอายุการใช้งานของเสื้อของซีลมันซื่อ
ห้องเอาแผนห้องอยู่ข้างในเด้อล่ะ
แหวนมันยงในเตะ
อ่ามันบ่อยู่ข้างนอกเด้อล่ะ
นั่นบ่
ใส่มาเบิ่งดูตัวซื้อมาใหม่ เสร็จแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ยังบ่สวัสดีซ่องจนว่าสิปิดจนว่าสิปิดคลิปเหรอ จักนาทีแล้วนี่ สิบนาทีเสร็จพอดีแต่ว่าเวลาจริงน่ะเป็นชั่วโมงนะพี่น้อง ถ่ายเบิ่งสิบนาทีเอาออกได้แล้วนี่ ยินหนาวใส่เสียเบิ่งดู เนี่ย
ตัวนี้สามร้อย
มันสามเนี่ยไปแค่นี้ได้สามร้อยนี่ได้นี่ <coughs> ว่าผู้ใดบ่มีโคฟ้าวเรียนแล้วว่า
อันนี้หกร้อย กว่า
เฮ้ย
พันกว่านะทำนั่นแหละครับ
ท่านกลัวซ้ำนี่ล่ะติ
ทำนั่นละ
ของศูนย์เด้อนี่
ของใจหายอีกแล้วของใจหายหาซื้อมาแกมีได้ใจหายไปซื้อศูนย์อยู่นะ
<laughs> ของศูนย์ศูนย์ออกมาบือๆเด้อนี่ สิ้นข้อหน้า มันก็คือของบ่อันนั้นเพราะบ่ได้ก็สมาคือขายแพงแต่ละหึ
โอ้ยมันเราไม่ ดูใส่ไว้เนาะ
มันก็คือบ่เป็นหานั่น
แม่บากไม่ดูไม่กระเดาได้ไม่ยากเลย
มันน่าสิไป เฮาเป็นน่าสิไปตัดบ้องยางกันในรถจะมอไซค์มาใส่แทนก็ได้เนาะหัดเข้าหัดเข้าคือนี่แหมคืออันนี้คืออันนี้แหม
เอาดาบบอกมา บ่ดาบบอกต้มยำ
สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับทีมงาน
ต้มแหลมต้มแหลม ไอ้งัด
ด้ามบล็อก
เสียตะ
ตัวแหลม
เออตัวใหญ่กันนะ
ตัวนี้ตัวเฮียกันไม่ตัวเดียวตัว
ทีมงานเสียตะทีมงานสอดำดินท่าน
นี่ไหม
สำหรับคลิปนี้สวัสดี
ว่าตัวไอ้
อื
ครับ
ม เอาสมบัติเนาะเอาสมบัติเนาะ